หลังสิ้นรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา สมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์ พระชนมายุเพียง 35 พรรษา ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง พระเจ้าหงสาวดีมองเห็นโอกาส จึงบัญชาการให้พระมหาอุปราชายกทัพใหญ่นับ200,000 ลอบผ่านด่านพระเจดีย์3 องค์ หวังจู่โจมกรุงศรีอยุธยาอย่างไม่ให้ทันตั้งตัว แต่พระนเรศวรมิใช่กษัตริย์ที่รอศึก พระองค์ตัดสินใจตีโต้ก่อน เสด็จยกทัพออกจากกรุงสู่สุพรรณบุรี ตั้งซุ้มทัพหลวงไว้แน่นหนา ส่งกองลวงออกล่อให้ข้าศึกไล่ตาม กองหน้าพม่าไล่ตามอย่างประมาท คิดว่าเป็นเพียงทัพเบา แต่กลับถูกล่อเข้าสู่กับดัก ณ จุดซุ่มทัพของพระนเรศวร การรบปะทุรุนแรงถึงขั้นตะลุมบอน กองทัพอยุธยาโอบล้อมและระดมตีพม่าแตกพ่ายยับเยิน พระยาพุกามแม่ทัพพม่าเสียชีวิตในที่รบ พระยาพสิมถูกจับเป็นเชลย พระมหาอุปราชาเกือบถูกจับได้ แต่หลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิด กองทัพพม่าถอยกลับหงสาวดีอย่างย่อยยับ พระเจ้าหงสาวดีพิโรธหนัก ลงโทษนายทัพนายกองอย่างรุนแรง แต่ยังให้โอกาสพระมหาอุปราชา ว่าศึกหน้าต้องกลับมาแก้ให้ได้